สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันในสองเซียนน้อยคนอีสานคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิพามา ผสมดินเนาะครับเนาะพร้อมสิปลูกครับ จะปลูก ถั่ว กับแตงเนาะครับเนาะเอ้ยปลูกถั่วกับข้าวโพดฝั่งนี้ร่องฝั่งนี้ที่บ่ทันได้ผสม ปุ๋ยคอกนี่เนาะครับพวกขี้งัวนี่เนาะครับ จะเป็นข้าวโพดเนาะครับทางนี้จะเป็นถั่วฝักยาว ส่วนตรงนี้ที่ ปลูกไปนี่เนาะครับ เป็นฟักทองครับ ปลูกพืชที่เก็บได้ระยะยาว ส่วนพวกถั่วฝักยาวพวก อิหยังเฮาก็เป็น พืชหมุนเวียนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ผสมเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ พร้อมปลูกครับแต่มื้อนี้ผมสิพามาผสม ดิน เพื่อจะปลูกผักก่อนเนาะครับเนาะเฮาจะพรุ่งนี้ มื้ออื่นเฮาจะสิพามาเบิ่ง วิธีการปลูก ว่าผมปลูกจั่งใดเนาะครับเนาะ ครับไปรับไปชมกันเลยเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง อย่างแรกผมสิโรยยูเรียก่อนเนาะครับเนาะ โรยยูเรียบางๆ ให้ทั่วเลยครับนี่ นี่ครับ เม็ดยูเรียเนาะครับเนาะ โรยบางๆครับ เราจะโรยบางๆ ให้ทั่วเลยเนาะครับนี่ นี่ครับ โรยให้เต็มเลยครับ โรยเพื่อเป็นปุ๋ยรองพื้นไว้ก่อนนะครับ ดินตรงนี้ จะเป็นดินที่ ไถใหม่เนาะครับนี่ที่ไถหน้าดินออกมาเฮ็ด ไอ้ที่จะ เป็นโพนไว้อยู่บ่อนหนึ่งยามฤดูฝนเราก็ขึ้นมาปลูกทางนี้ ไถไว้เพื่อจะ ปลูกดาวเรืองเนาะครับเนาะยามฝนเพราะว่า ก็ได้เฮ็ดดอกไม้พวงมาลัยขายอยู่แล้วนะครับสองยามฝนก็จะได้ขึ้นมาปลูกดอกดาวเรืองอยู่นี่ แล้วที่นี่ ตรง หน้าข้างล่างนี่ครับ งานหน้าข้างล่าง ก็จะเป็นดินแข็งดินแกลน ที่ เพราะว่าเราไถหน้าดินออกแล้วเนาะครับมันก็จะเป็นดินแข็งดินแกลนนี่ครับเป็นก้อนเป็นก้อนเราก็ต้องมาปรุงดินใหม่ แล้วก็เฮ็ดใหม่หลายอย่างแฮงครับ เราก็เลยต้องได้ใช้วิธี ที่แบบ ไอ้ถ้าเราใส่ปุ๋ยอยู่ ถ้าเราใส่ พวกถั่วพวกหยังจั่งซี้เนาะครับถ้ารองพื้นตามจริงจะได้รองเป็น ปุ๋ยสูตรเสมอเนาะครับสิบห้าสิบห้า ของ ตาใดก็ได้เนาะครับเนาะแต่สิบห้าผมจะใส่ของตากระต่าย อันนี้ก็ เป็นดินที่มันแห้งแกล้นเราก็ต้องบำรุงด้วยยูเรียไว้ก่อนเนาะครับ ยามเราผสมดินเราก็ ควรใส่ปุ๋ยคอกหลายๆนะครับเนาะ เพื่อให้ดินเขาร่วนเนาะครับเพราะว่าถ้าเรารดน้ำไปเดี๋ยวนี้ก็คือ ดินเขาจะแจบเลยนะครับเนาะหรือว่า แน่นผักเขาก็จะเริ่มเติบโตได้ยากนะครับ รากเขาก็จะบ่เดินปานใด เพราะว่าดินมันแข็งนี่ครับ เป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วครับ นี่ก็เฮ็ดทางลง สามเมตรเนาะครับเนาะ ในนี่ก็ดันไว้ ก็แบ่งครับ นี่ก็ค่อยๆโรยปุ๋ยเลยครับนี่ จะได้จะปลูกของ ข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ ซุปเปอร์ แล้วก็ซุปเปอร์ข้าวโพดหวานข้าวโพดข้าวเจ้าหวานเนาะครับข้าวโพดหวานข้าวโพดเหลืองเนาะครับ ปลูกยางละแถวครับ นี่ก็จะแถวหนึ่งฟังฟังทางปุ่นนะครับเป็น ข้าวโพดข้าวเหนียวก็ได้ครับฟังทางนี้ก็เป็นซุปเปอร์นะครับ นี่ครับเราก็โรยไว้จนสุดแล้วนะครับ นี่ ลำดับต่อไปเราก็ นำปุ๋ยคอกครับโรยเลยครับ สองกระสอบนั่นคือใส่แถวเดียวหมดเลยนะครับ ผมจะบ่ได้ใส่แค่ กระสอบหรือกระสอบครึ่งหรือครึ่งกระสอบนะครับคือใส่แถวเดียวหมดเลยเพราะว่าดินนี่มันเป็นดิน คือจังหวะล่ะครับมันเป็นดินที่ไถนาดินออกแล้ว มันก็ ดินข้างล่างก็จะแห้งแกนแข็ง ก็ต้องมาผสมให้ เขาได้ ตาม ที่ให้ผักเข้ามันล้วนซุยเนาะครับเนาะ อ่าครับไปเบิ่งไปชมกันเลยครับว่าเฮาสิใส่ส่ำใดหรือแล้วก็จะพรวนดินกบหน้าดินจังไดครับครับมานี่ครับปุ๋ยคอกอันนี้จะเป็นมูลวัวนะครับเนาะที่คอกอยู่ที่บ้านนะครับเฮาก็ใส่เลยพี่น้องนี่ ใส่หนาๆเลยนี่ นี่ครับ ถมลงหนาๆเลยครับ ถมหนาๆเพื่อ ที่จะทำพรวนดินให้เขา อยู่ ให้เขาเข้ากันเนาะครับเนาะคลุกเข้าดินให้เขาเข้ากัน และก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตอนเฮาคลุกเข้าดินเสร็จแล้ว ตอนเฮาหยอดเมล็ดเสร็จแล้วรดน้ำแล้วเอา นำปุ๋ยคอกมา โรย ไอ้หน้าดินบางๆเนาะครับเนาะนี่ นี่เฮาก็จะโรยประมาณนี้นะครับตอนที่เฮาปลูกแล้ว แต่ตอนนี้เฮาต้องใส่ให้ เยอะๆไว้นะครับ เพื่อปรับสภาพดินให้ ในการปลูกผักมันจะได้งามไวและเฮาก็ อยู่ตรงนี้ จะให้เบิ่งครับ จะบ่มีระบบน้ำหรือ เป็นคลองน้ำหรือสระน้ำเลยนะครับ ผมจะใส่ในการที่ว่าเปิดน้ำ ไปตักน้ำสาง น้ำสางหรือน้ำบาดาลอยู่ทั้งพุ่นครับนะ พี่น้องเห็นบ่นะ ปากท่อนะครับ ตักแล้วก็ ใส่โอ่งมาลดครับ จะปลูกพืชที่ บ่ค่อยต้องการน้ำเท่าใดหรือว่า ลด รดน้ำที่น้อยที่สุดครับ จั่ง ฟักทองหรือบักอื้อเฮาจั่งซี้พี่น้อง เฮาบ่ต้องรดหลายครับ รดมื้อเว้นมื้อก็ได้ เขาก็แต่ให้คลุมฟางจะทำให้หน้าดินเขาชุ่มชื้นครับนี่เห็นบ่พี่น้อง หน้าดินเขายังชุ่มอยู่ อันนี้รดได้สองมื้อแล้วได้ครับมื้อนี้ก็ต้องรด นี่ครับ หน้าดินเขาได้ชุ่มชื้นแล้ว ก็ประมาณนี้พี่น้อง พวกปลูกแตงปลูกหยังนี่ครับ ปลูกปลูกถั่วผมจะบ่ปกหน้าบ่คลุมหน้าดินนะครับ ผมจะใส่นี่แหละปุ๋ยคอกครับคลุมหน้าดินให้เขา เข้าที่ แล้วก็ให้เขาอยู่ความชุ่มชื้นให้อยู่ได้นานที่สุดนะครับ แต่เป็นข้าวโพดนี่ผมจะคลุมครับเพราะว่าข้าวโพดนี่เขาต้องการน้ำที่มาก เราก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษนะครับ นี่เพิ่งเริ่มทำเนาะครับเนาะ ดันขึ้นใหม่เพิ่งไถใหม่เราก็ต้องมาปรับสภาพดินแล้วก็ปลูกใหม่อีก หลายนะครับนี่ครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับ ในการปลูกของผมนะครับจะ ปลูกข้าวโพดนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นแปลงข้าวโพดเนาะครับแถวข้าวโพด จะบ่ปลูกกลางร่อง แบบนี้เลยนะครับ จะทำให้เสียพื้นที่มากเลยพี่น้อง ในการพรวนดินขึ้นนี่คือนี่ครับ ขาดอันนึงแล้วก็ นี่ครับโยงขึ้น หรือว่าพรวนดินขุด ดิน ข้างใต้ขึ้นครับ นี่ครับหน้าแต่ละร่องนี่จะพอดีกันกับขาดเพราะว่าผมเอาขาดนี่เป็นตัวหลักตัวเกลี่ยอย่างที่ครับนี่ครับ แล้วในการที่ปลูกข้าวโพดนี่ครับ มันจะกว้างอยู่ครับถ้าเราปลูกจังซี่จะเสียพื้นที่มาก แล้วปลูกที่จะทำให้ข้าวโพดเราต้นบ่งามแล้วก็ เกิด ฟักได้ ฟักน้อยฟักบ่ใหญ่เนาะครับผมก็จะปลูกเป็นอย่างนี้ครับนี่ ฝั่งหนึ่ง จังซี่ฝั่งหนึ่ง ระยะห่างสามสิบเซนครับ หรือไม้บรรทัดหนึ่งก็ อีกฝั่งเนาะครับเนาะจังซี่ จะทำให้บ่เสียพื้นที่และก็สิ เฮ็ดให้ได้ผลผลิต ที่ได้มากขึ้นในแปลงเดียว หรือว่าผู้ลางคนเขาก็ปลูกแถวเดียว แต่ปลูกถี่ๆก็ได้คือกันครับแต่ เอามีกำลังที่ สิดูแลเขาแล้วก็ให้ปุ๋ยเขาได้เต็มที่เขาก็จะเติบโตได้เต็มที่นะครับ แต่ผมก็จะทำแบบที่ว่าล่ะครับ คนละข้างจะดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมใส่ฝุ่นเสร็จค่อยมารับชมกันใหม่อีกรอบนะครับนี่ครับ ผมก็ใส่ปุ๋ยคอกจนเต็มร่องแล้วเนาะครับเนาะนี่ ขั้นตอนต่อไปคือ คลุกเข้าดินกับปุ๋ยคอกให้เฮา ให้เขาเข้ากันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวปั้น คู่ขึ้นทางนี้ ให้เรียบร้อย เมื่อยแห้งพี่น้องตอนนี้ หนัก นี่ครับ ผมจะ จังสี่ครับเนี่ย แล่นหน้าถอยหลังนะครับ จะจะเฮ็ดได้ง่ายมากครับ เพราะว่าถ้าเฮา ขุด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 ไป ยาม เรื่องมัน เพราะว่าพืชที่ กินผลกินใบนี่เขาจะหากิน อยู่ผิวดินนะครับเขาบ่ได้หากินลงลึกเฮากับบ่ต้องเฮากับบ่จำเป็นที่เฮาจะ และใส่ปุ๋ยลงลึกนะครับ นี่ครับตัวสิ นี่ ครับ เคลียร์ไปเรื่อยๆเลยครับนี่ นี่มันก็จะเป็น อันนั้นอยู่เฮากะ ลากครับนี่ลาก โอ้ยกล่องกับขาตั้งกล่องกับได้เอามาพี่น้อง ลืม ฝ่ามาแห้ง นี่ครับกล่องก็จะสั่นหน่อยๆนึงก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับ ก็ลาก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  นี่ครับก็จะได้ประมาณจังสี่ เดี๋ยว เฮ็ดเสร็จให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนะครับครับพี่น้อง เฮากับพรวนดินขึ้นเรียบร้อยแล้วครับนี่ ก็จะได้หน้าตาแป้งประมาณส่ำนี้ครับจังสี่ครับ นี่ครับ แป้งเฮาก็จะเสมอเรียบ แต่สัมพวดดินปรับหน้าแป้งให้เสมอเนาะครับเนาะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ก่อนที่เฮาจะปลูกนะครับให้เฮารดน้ำไปก่อนครับรดน้ำให้ชุ่มเลยครับ เพราะว่า เมล็ดของข้าวโพดแตงกวา และก็ถั่ว เขาจะมีกลิ่นหอมนะครับเนาะจะทำให้พวกมดพวกหนูพวกแมลงจะมา มาแทะในใดนะครับ เราก็ต้องป้องกันโดยการ โรย ไอ้ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ก็ยังลืมบอกอย่างหนึ่งนะพี่น้องก่อนที่เราจะปลูก ประมาณ หนึ่งอาทิตย์ให้เรา นี่แหละครับไถไว้เตรียมแปลง ไถตากดิน ขุดแปลง โรยปูนขาว แล้วเราก็จังมา นี่แหละครับผสมดินได้แล้วก็ปลูก โรยปูนขาวป้องกันพวกเชื้อราพวกหยังที่เกิดจากผักนะครับ ครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเข้ามาพบมาพอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ